เขายังไม่รู้
คลิปนี้เป็นการ
เพื่อนเล่นแล้วแง่ดี
เล่นกันระหว่าง
นี่นี่ผมไปมา
เซียนแชมป์น้อยนะครับพบกับ
เนอะอะไรนี่อะไร มากรุงเทพที่ไรผมก็มาหามาหานี่แหละมาหาแบบสนุก
เซียนสามพราน แชมป์น้อยหมากหงาย เดินก่อนครับ สามพราน หมากคว่ำอยู่ทางซ้ายมือ แชมป์น้อย ย่อนะครับแล้วเล่นเป็นจระเข้
เดินเดินเป็นอยู่หมากเดียวอ่ะ
สามพรานก็เล่นรูปถนัดครับ
เอ้า
ฮะ
สามตัวเรียง
ผมจะเอาชนะยังไงล่ะผมก็ต้องเอาแค่เสมอ
แล้วเดินอย่างอื่นมันไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
ผมบิดผมบิดเจ้านี้เจ้านี้เรียกคอหลุดเลย
เป็นรูปที่น่าสนใจนะครับ
บิดไปบิดมาบิด
ทางฝั่งแชมป์น้อย
อย่างนี้เราไม่ไม่ต้องบิด
รับได้เยอะ
ทรงนี้
ใช่ไหม เราก็เอาแค่เสมอ
ไม่ค่อยมีคนเดิน
เราไม่ต้องไปบิด เห็นไหมมันก็เสมอกัน เราไปบิดเราตายใช่ไหม
ไม่เข้ากินครับ
มาอย่างนี้เราบิดลองไปบิดสิตายอย่างนี้ไม่มีตาย อ้าวแหน่ก็คนละสอง อ่ะ ดูก่อนนะเท่านี้ เท่านี้ เรากิน มันก็จะ เนี่ยไม่ไม่กล้าเสี่ยง
ครับจะไปดีหรือ ไม่ไปครับ
ไม่กล้าเสี่ยง
เลือกที่จะ
เสมอก็คือเสมอ
รอก่อน กินคนละสองตัว
เสมอคือเสมอ
มาดูปลายกระดานครับ
เสมอคือเสมอผมไม่กล้าเสี่ยง
ตำแหน่งนี้ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
ยังไงกันเนี่ย
เอาไงดีครับเซียนสามพราน
เราจะเดินเสมอลองลองเอาอย่างนี้
วิ่งสายนี้บ่อยด้วยเดี๋ยวแวบมาหารู้ด้วยอ่ะ
อ่า ไม่มาส่วนมาก ส่วนมากเดี๋ยวถ้าเกิดผมมาก่อนนะผมมาเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวเรา
ระหว่าง
อ่าอ่า
มา
ที่ทั้งคู่คิดนะครับ
ก็ต้องเอา
ท่านผู้ชมก็คิดตามไปด้วย
เอาเบอร์โทรเข้ามา ไอ้เดี๋ยวเวลาจะมาแล้วก็โทรนัดก่อนเดี๋ยวคนอื่นจะได้ไม่มา
ครับ
สามพรานจับกิน
ขวามือเซียนแชมป์น้อยนะครับ
โยนกินคนละตัว
ซ้ายมือเซียนสามพราน เซียนสามพรานบอกสู้ทุกมือ
โอ้แต่ผมสู้ทุกทุกมือจริงๆนะ
ชน ชนมา ชนมาทุกมือแล้วครับ
เข้าสู่ช่วงปลายกระดานครับ
อันดับ
สู้ไม่เคยหนีเซียนจำเซียน
เซียนดำเซียนชัย
ไหนแล้วแต่
การแพ้ชนะส่วนมากก็
หมวกแดงศีรษะวิงชาทุกมือครับชนมาหมดแล้ว
จะเกิดขึ้นในช่วงปลายกระดาน ใครละเอียดกว่ากัน
เสมอกันเสมอกัน
ใครบีบหมากได้ดีกว่ากัน จังหวะบีบหมาก เซียนแชมป์น้อยค่อนข้างเป็นต่อนะครับ
ไม่มีอะไร ไม่มี
เพื่อนๆคิดตามนะครับ เป็นหมากคว่ำจะเดินอะไรดี
ศักดา เซียนศักดาอยู่ไหมครับ
เซียนสามพรานขยับฮอตมาหน่อยครับ
มาแล้ว
เซียนแชมป์น้อยนะครับ ขยับเบี้ยขึ้นไปกดดัน เริ่มได้เปรียบนะครับ จังหวะนี้หาเสมอแล้วครับหมากคว่ำ เป็นรองเบี้ยตรงกลางกระดาน นะครับโอกาส ไหลไปเข้าฮอตได้ตัวหนึ่ง ไปแล้วครับ
เฮ้ยเดินยังไงล่ะเนี่ยไอ้ตัวนี้ไหลไปเรื่อยเลยไหม กันไม่อยู่แล้ว
ลำบากครับหมากคว่ำตอนนี้
น่ากลัวน่ากลัวแล้ว น่ากลัวจะกันตัวนี้ไม่อยู่ เดินนะครับ
ศักดา เดินยังไงจึงกินเซียนสามพรานได้เนี่ย เหนียวเหลือเกิน
จะหาเสมอยังไงดีครับ น่าจะยากนะครับเบี้ยจะไปเข้าฮอตแล้ว
หมาก หมากนี้ผมจำมาจากไทยว่าเล่น แต่ต้องมา รับตีตีแล้วต้องเลือกว่าจะเป็นอะไร ไอ้ไอ้ไอ้ตรงโน้นอ่ะไอ้สองตัวนั้นมันจะบล็อกได้ แต่ต้องให้เข้าอย่างนี้นะ ส่วนมากเดี๋ยวนี้มันรับกันได้หลายแบบก็เลยก็เลยว่า ก็ก็ต้องซ้อมมาก็ต้องรู้ให้หมด
ไปไหนครับ
ส่วนมาก มันต้องการอีกแบบ ไปไหน กินด้วยสิไปไหนก็
ตัดสินใจกดกินเลยครับ
กินก็เลย
สามสองศักดา
มาดูกันครับ
อ๋อกินไปเถอะ
แชมป์น้อยจะทำยังไง
อ้าวเฮ้ย
ปล่อยให้กิน
อ๋ออ๋อหยวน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  หยวนหยวนหยวน
ยิงสองนะครับเอาฮอตตัวนี้กิน
โอ้อะไรสัก
ก็ชนะไป
เฮ้ย
บูไปเรื่อยผมจะ
เพราะว่าเบี้ย
นี่
แพ้
ตัวล่างขึ้นมาไม่ได้
รู้ รู้เปล่าเล่นอะไรใครเล่นมือระดับโลกอะไม่ใช่
เดี๋ยวก็ฆ่าฮอตทิ้ง
ไม่หมาก
ไปดูกระดานที่สองครับ เซียนสามพรานเดินก่อน เซียนสามพราน ขึ้นเป็นสามตัวเรียง เดินก่อน แชมป์น้อยเปิดเป็นทรงห้าแต้ม ตัดสินใจออกตัวนี้เลยครับ
แต้มแต้มธรรมดานี่กินแกไม่ได้
ไม่ไม่จำเป็นต้องเดินตัวนี้ก็ได้นะถ้าเดินเป็นธรรมดาก็ได้
เล่นแต้มยากครับ แต้มแปลก
แล้วธรรมดามันกินเขาไม่ได้
ถ้ากลัวจะเหนื่อยอ่ะกลัวจะเหนื่อยก็
ๆไม่ค่อยเห็นมีคนเดินครับ
แต่ตัวนี้เนี่ย
ไปเดินตรงนี้ก็ได้ก็ไปไปธรรมดาก็ได้
หมากสามเรียงกับสามเรียงจะเป็นหมากที่ ค่อนข้างพัวพันกันช่วงกลางกระดานนะครับ เล่นกันยาก รูปทรงที่แชมป์น้อยเลือกเดินทั้งสองกระดานนะครับ ถ้าไม่ใช่การเล่นเดิมพันหรือแข่งขัน มีโอกาสพบเห็นได้น้อย
อ่าดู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 ไส้ไหลไหมเนี่ย ดูให้ดีหน่อยนะไส้ไส้มันจะไหลไหม
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของท่านผู้ชมนะครับ
นะ ดูให้ดีนะ ไส้จะไหลไหม
เซียนแชมป์น้อยไม่ห่วงวิชา
ดูให้คิดให้ดีนะนี่ผมบอก
แกบอกว่า
แนะนำให้กับแชมป์นะ
ใครจำได้ก็จำไป
ว่าเดินเข้ามาไส้จะไหลไหมเนี่ยไส้อะนะ แล้วตัวนี้มันก็จะค้างอยู่นะเนี่ย
จังหวะนี้ หมากหงายเดินค่อนข้างยากครับ
เออไม่ค่อยจะดีแล้วเว้ย
ก็มี ตัวเดียวครับที่จะเดิน ตัวที่สองนะครับ ทางขวามือนะครับตัวเดียวไปทางไหนดี เดินเข้ากลางครับ
ก็เดินไหนไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยนะ เดินก็โดนไส้ไหล
ฮัลโหล หกอ่ะเอ๊ะ
ผมว่าจำไม่ได้
ได้
ไม่ได้เล่นนานเลยตัวแต้มนี้
ก็ก็บอกมันยาก
ยาก
นี่นี่ต้องคิดกฎเอาเพราะว่า
เออ
จะถ้าถ้าจะเดินอย่างเงี้ย ลูกมันเยอะ แล้วถ้าเกิด
หมากคว่ำจะเดิน
ง่ายๆก็ไปทางนี้ ดีป่ะ
ตัวไหนดีครับ
แล้วแต่เราเลือก
ตัวนี้ยาก
ได้ได้
มันจะเป็นรองด้วย
คุยแค่นี้นะเขามาไกลมาจากเมืองการ
แต่มันมันมันแตกอยู่
ให้ไปซื้อเหรอ อ่าโอเค ได้ได้ได้ โอ้เราได้หนึ่งตวงนะเอาสิ
บังคับเดินได้ทางเดียวครับต่อสอง
ได้สองตัวหนึ่งสองนะ
คนละสองครับ
โอเคขอให้ตวงแวบ
เข้าฮอตไหมครับ ไม่เข้าครับต่อพุ่งไปครับจะไปขึ้นฮอตอีกตัวหนึ่ง สถานการณ์ค่อนข้างคลายตัวลงแล้วนะครับ ตรงนี้ เริ่มกลับมาคู่คี่สูสีกันอีกครั้ง
ไปไหนก็ตายหมดเนี่ยอนาคต โอ้
โยนสองไหมครับค่าฮอต เอาไงดีครับกำลังคิด จังหวะนี้คิดนานเลยครับ ตัดสินใจออกตัวท้ายครับ
สู้เลยดีกว่า
รอดไหม
ยังไม่มีอะไร
เข้าฮอตอีกตัว หมากคว่ำทำท่าไม่ดีนะครับ เบี้ย ค่อนข้างอันตราย อยู่กลางกระดาษ หมากหงายเดินสบายใจกว่านะครับ หมากอยู่ข้างกระดานเซฟปลอดภัย
ตรงที่วัดไร่ขิงเหรอ ตรงไหนวัดไร่ขิง
ครับไป ไปไปอีกไป
ซอยเนี่ยเหรอ
ไปไม่ไปไปตรงข้ามสะพาน
ลากออกมาครับ
ดูกี่คน ฮะ
ฮะ
กี่คน
สิบสาม
ตัวกลางน่ากินนะครับ กินแล้วมีอะไรหรือเปล่า การจะจับกินนะครับ
ทุกคนเขาต่อผมเสมอแพ้ต่อสิบหนึ่งสิบห้าหนึ่ง
หมาก ติดติด กลางกระดานอะไรอย่างนี้
เซียนโบ้นี่ยี่สิบห้าหนึ่ง
ต้องคิดให้ละเอียดคิดให้ดีครับ
นานนานน่าจะนานแล้ว
นะ
สิบสิบปีได้
ใช่ใช่
อันนี้มัน
ยัง
พัฒนาไปไกลแล้ว
แต่ที่ได้ลูกเนี้ยพวกเนี้ยได้จาก ปีศาจแดง มามาสัมพันธ์
แกเสียเสียหรือยังเสียยัง
ไม่แน่ใจน่าจะเสียแล้วล่ะ
ไม่เห็นเลยนะ
ผมให้เงินตีตอนช้าไปให้เขาหนึ่งพันบาท และให้ตีตอนช้าห้าร้อยบาทเป็นค่ารถไปให้เขาบอกว่าเขาอยู่บางนาคนอนหอ
เซียนแชมป์น้อยไม่กินนะครับ ไม่กล้าจับกิน
แฮ่ โดนสองสามเลย ทำไมอย่างนั้นล่ะ อ้าว ไม่เชื่อทดลองอย่าดูถูก แพ้ไปเลยนะผมบอกให้นะ
งานนี้แพ้เลยอ่ะ
แชมป์น้อยทำท่าจะออกเบี้ยครับ
แพ้ดิ
แพ้ก็แพ้ไป
แพ้นะไม่เชื่อ
แพ้
เดินเบี้ยครับ
ใช่ไหม
แพ้แพ้เดี๋ยวก็เล่นใหม่
ตัดสินใจเดินเบี้ย
โอเคในเมื่อไม่เชื่อก็เอาเอาไป
เฮ้ย
กินไป
เซียนสามพรานโยนให้กิน
เออพลาดไป
แล้วก็น่าจะโยนให้กินอีกทีนะครับ แล้วกินสอง
กินสองใบ
เอาสิ
เดี๋ยวผม
ตรงนี้เซียนแชมป์น้อยก็ไปเข้าห้อยอีกตัวหนึ่ง
อะไรอ่ะให้มันเหลือเท่าไหร่อยู่เนี่ย
เท่ากันคนละสอง
กระดานนี้ก็น่าจะเสมอกันครับ ก็จะเหลือ คนละสอง
อ๋อเหนียวเหนียวกว่าเยอะครับคุณตั้ม
กับหนึ่งเบี้ย
เสมอกัน
นางเหลือเลยไหนอ่ะ
แกชนมา
ต่อนี่ก็ได้นี่ก็ได้ได้หมด
ทุกมือแล้วครับระดับประเทศ
เนี่ยต่อนี่ก็ได้
ถึงตรงนี้ก็เสมอกันไปนะครับ
หนึ่งถึงสิบชนมาหมด
เสมอหมดเลย
ทำอะไรกันไม่ได้
ไม่มีอะไรหรอก